เย่กูกลับมาแล้ว
อ้าวเหี้ย creeper อู้
creeper อู้
Creeper บ้านมึงเหรอไอ้เหี้ย
เต็มบ้านมึงเลย เต็มบ้านมึงเลย
สเกล เต็มบ้าน
บูดบูด
No
เลย
เปอร์ไอ้เหี้ย
บ้านกู
creeper น้ำน้ำบูด
Creeper โอเล่
ยา
โอ้เชี่ยกูทิ้งของไม่ได้กูเปิด inventory ไม่ได้โอเคได้
เป็นแมงมุมใจมาเออเจ็บ
ออม
เจ็บเหลือเกิน
บูดบูด
มันรักพวกเองกันเกิน
กูทิ้งของไม่ได้แล้วเพราะมึงตก ไม่รู้เดี๋ยวแม่งทำบกมือหรือเปล่า ป้ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงสาบกูอยู่ไหนสัตว์
ฮะ
มึงจะปราบกูทำไม
สาบอะไร
สาบ
ไอ้ป้ามึงปรับกลับเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ กูทำให้พวกมึงนั้นอยู่ อยู่ใน
อยากปรับเป็นไอ้ใช้คำสั่งได้เลยถึงกูจะไม่ใช้ก็เถอะ
ทำไม มึง มึงติดคุกเหรอ
เออ
เออกูติดคุกแต่กูอยู่ข้างนอกเนี่ย
เอ้ย อันนี้เอาเป็นบ้านไอ้ไอ้เฟิร์สแทน
ไอ้เหี้ยปาล์ม
กูปรับให้มึงแล้วไอ้ห่า
ปรับพ่อมึงดิ ไอ้สัตว์ปรับ
ไอ้สัตว์จะปรับไปโบกมึง
มึงดู มึงดูมันทำ โบกมือแม่มึงอะ
กูนึกว่า
รูปดาวเออ
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอ้ากูติดคุก
เออ
แล้ว แล้วเล่น
ไอ้จุเปี้ยงเปี้ยงอ้ากูติดคุก ไหนเรา
ไอ้
เราขึ้นไปดูบ้านบูดๆของเราหน่อย ไอ้เจ้ากูจะตกบ้านบูดตาย
กูติดกูติดไบเนตเอ้ยไม่ใช่
ติดบูด
เออ
มึงเป็นอะไรกับบูดเนี่ย ญาติพี่น้อง
เออก็บอกอยู่กูว่า
ตก
ง่าย
ไอ้บูด
มึงอะเนี่ย
เออเอาไอ้เจ้านี่
อ้าว
ตกตาย
เอากูเกิดมึง
เอ้ย
จีเนียสมากเลยเพื่อน
หมดเย็ดกันแล้วกูเกิดออกมา
เฮ้ยเดี๋ยว อารุมินาติ
กูไม่
อารุมินาติ
ตีแม่มึงอะ
ต้นอ้อยโคตรสูงเลย
ต้นต้นไอ้สูงเท่าหัวพ่อมึง
มึงมาดูดิ
ไอ้ระเบิด เนี่ยใครยี่สิบสามอันเนี่ย
เอ็งมาดูนอกธนาคารกูจะวาร์ปทุกคนมา
ในโก้ในเตาระเบิดมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยตบแม่งเลย
เอ็งดู เอ็งดู สรรเสริญพระเจ้า
เออ แม่งสูงกว่าหัวแม่งสูงกว่าบ้านพ่อกูอีก
หรือเปล่าเนี่ย เขารู้ได้เขาทำทำไงให้สูงกว่าเดิม
อย่านะ
ทุบแม่ง
ไม่เออ
โอ้รับ
ไอ้เหี้ยฝนแห่งพระเจ้า
รับของจากพระเจ้า
โคตรสูงเลย
ไอ้เหี้ยมันจะหมดได้ยังเนี่ยเอาหมดแล้ว
เฮ้ย มึงรื้อป่าไผ่กูเหรอ
โอ้เกลือน
ใช่
มึงไปใส่ให้เหมือนเดิมเลย
โคตรสูงอ่ะสูงเยี่ยๆเลย
ไม่เป็นไร โอ้ยหกสิบสี่อัน
มึงรู้ไหมมันคือป่าลงมาที่กู
เดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูทำ
กูบอก
มันคือป่ามันคือป่าที่กูเอาไว้ลากไอ้ซันเข้าไป
หน้าที่เก็บของเอง
ปรับปรับ
โอ้ยเหี้ยเกแดกสมอง
กูกลับบ้านก่อนเลยกู
ขอให้เกย์เย็ดตูดพ่อมึงระเบิดตาย
กูกูกูต้องการกลับบ้านด่วน
โดนเย็ดตูดแล้วระเบิด
เออ
ตันกูว่าคลิปนี้แม่งเหลืองว่ะ
เลี้ยงมันขี้
เวทไอ้ปาล์มไอ้ปาล์ม
ปาล์มเอ้ยซันมึงเหี้ยกว่าเดิมเลยรู้ไหมตั้งแต่คลิปก่อนละ
เฮ้ยไอ้ปาล์มมันซ่อน
เออทุกคน
ตอนกูรู้ตัว
ผมจะบอกอะไร
กูรู้ตัวแต่กูก็ไม่หยุดทำ
ไอ้ปาล์มมันเอาเหล็กในธนาคารมาซ่อนไว้ด้วย
ทุกคน
รู้ทุกอย่างแต่กูทำไม่ได้
เด็กธนาคารที่ เด็กกู
ตอมตอมกูรู้ทุกอย่างเว้ยแต่กูทำไม่ได้สักอย่าง
ทุกคนครับคือผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ
ระเบิด หัวระเบิด
คือคลิปเนี้ยที่ทำไมหมู่บ้านมัน
หัวเจ้าของช่องระเบิดแล้ว
มันแปลก
มันมันเหลืองเลยไอ้เหี้ย
เพราะว่ามันเพราะว่าหมู่บ้านผม
เหลืองเหลืองเหลืองระเบิดแน่ๆ
หมู่บ้าน หมู่หมู่บ้านเก่าผมเผลอลบทิ้งไป
เปิดได้ไงวะ
มันโง่ไอ้โง่
มันผมผมผมรับผิดชอบผมผมจะคว้านท้องตัวเอง ควานท้องตัวเอง
ผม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 
โอ้ยเหี้ย ญี่ปุ่นเหรอทหารญี่ปุ่นเหรอ
ควานท้องตัวเองไม่ใช่ควานท้องนะขาหักตาย
ฟาดคอและขาหักไอ้นี่คนโง่เลย
Genius
ฟาดคอยังไงให้ขาหักวะเหี้ย
เอออู้เทพเกิน
อุทัยทิพย์
เจ็บ โอ้ยเจ๊เสียน้ำเมา เหี้ยเหลืองเหลือง
ไอ้เหี้ย
ขี่เลยเนี่ย
เฮ้ยเขาเพิ่ม เอ ที เอ็ม มาใหม่นะ
เอ ที เอ็ม ระเบิด
ที่ชื่อระเบิด พ่อตาย มึงไปดู
ใครมีไม้บ้าง
กูกูมีกูมีแต่กูไม่ให้หรอก
เป็นเพื่อนที่เหี้ยที่สุดเลย
มึงจะให้ดีๆหรืออยากให้ด้วยน้ำตา
เหมือนกูมีอ่ะกูพูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูเก็บปลาอ้อย
ไอ้เหี้ยนี่
อยากให้ไหม
เฮ้ยอ้อยกู
เอ้ยกูบอกว่าไม่มี
มันทุบอ้อยกู
มึงอยากให้คลิปเหลืองไหม
ไม่
ถ้าไม่อยากให้เหลืองมึงมึงหยุดพูดทั้งหมดเลย
หยุดพูดยังไง
ไอ้เหี้ย
คุย ทุกคนครับก็ไม่ต้องสงสัย YouTube ห้ามแบนถ้าแบนมึงจะไปเผาบริษัทมึง
ไอ้ยาอเมริกาขับไป ขี่เครื่องบินไปก็น่าจะหลายแสน
ไม่ครับจงเจริญ
ตุ้ม
มาครับเถื่อน
ยาเมโร
กูกูตั้งชื่อคลิปได้แล้วมาครับเถื่อน
บึบ ได้ชื่อคลิปละ
คลิปนี้แม่ง
ยาเมโรระเบิด
คลิปนี้แม่ง
คลิปนี้คลิปนี้อย่าสงสัยว่าทำไมไอ้เฟิร์สหายไปเพราะมันใช้วิชานินจา
มันบูดตาย
คลิปนี้ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับทุกคน
มันระเบิด
มึงพูดเบาขนาดนี้เขาจะได้ยิน
เกมเนเฟิร์สไม่ได้อยู่นะครับ
คลิปนี้ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะคะทุกคน
ตะโกนใส่กูเลยไหม
เพราะว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
เทปเทป
โอ้ สารภาพมาเยอะเกินไป
เพราะผม
เอามา
มึงมันโง่เกินไปมึงไม่มีขี้มึงมันระเบิดมึงมันบูด
ปางกูเจอหมามึงละ
ไหน
หมาตัวเปล่าด้วย
ไม่ใช่มา
ซานมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาแม่งมาตายในถ้ำไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ปลาตายในถ้ำ
ขอโทษด้วยนะคะมันไม่มีตัว
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งสารมึงพอเหอะมึง
พ่อมึงระเบิด
อะไรตู่
เกลียดมึง
ไม่นะตู่
แบบนั่งๆอยู่โดนทับคิว
เกลียดมึง
ไม่เอ็งเอ็งขี่ม้าใคร
มากูเพิ่งจับมา
ตันคลิปนี้แม่งเหลืองไม่ไม่ก็ไม่ก็ละละเมิดสิทธิเด็ก
เบื่อบูด
ยาวแล้วที่บูมาดิ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรลัทธิบูด
มึงจะขี่ม้าขึ้นมึงขึ้นอะมึงขึ้นธนาคารไง
เชี่ยหมากระแทกธนาคารเกือบตายเลย
อะไรมึงกระแทกมาน้ำแตก
ไม่หมาไอ้เชี่ยสัตว์ไอ้เชี่ยเปล่ากูรู้ละ
เออ เหลือง
no
ทับคิว
อ่ะข้ามาข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกลียดมึง
หมาตายโดยลิลิติ้งโน้ต เดี๋ยวแบบ
เผาธนาคารอยู่
มึงทับคิวมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจ็บเออ
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นหินแตกง่ายปกติปกติมันอาจจะเป็นซิลเวอร์ปิ๊ก ที่แฝงตัวมาเป็นพระเจ้า
เออพัง
พระเจ้าพ่อมึงตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนเอ้ย
ปะปามกูว่าคลิปนี้ไม่เหลืองเตอะแน่เลย เฮีย
What the fuck no
no
ทำไมคลิปนี้แม่งไม่สนุกเลยวะแม่งบูดไอ้เหี้ย คลิปแม่งบูด
มึงมาโชว์เหี้ยอะไรเลย
แม่เบโล
กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโชว์ตลก
ไม่ไปสร้างบ้านหน่อยเหรอวะ
กราบสวัสดีกับตีนพ่อแม่พี่น้องกราบแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ทำไมเนี่ย
ใช่กลับแล้วได้ไซมอน
ไพมอนรู้สึกชอบในตัวคุณ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
What
ไม่มึงอยู่ไหน
<laughs> ครูครูสเต็มหันมา What
เดี๋ยวนี้มึง
มึงอยู่ไหนซัน
เน็ตผู้สร้างมีม
ไม่งั้นกูจะให้มึงเข้าคุกนะ
ไอ้แกกูแค่มาลงเหมืองกูติดคุก อะไรทำลายทำลายเอ่อทำลาย
ทรัพยากรธรรมชาติ
ทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติไอ้เหี้ยแค่เข้ามาเดินเดินแล้วกูโดนแบนทาง
สเต็กสิบบาทใครซื้อบ้าง
โดนแบนทางเพศ ไม่ไม่ นาที
ไอ้เหี้ย
ก่อนนอนด้วย
นอนไม่หลับแน่
สเต็กสเต็ก
เหี่ยวเหี่ยวตายเหี้ย
ใครสเต็กใครอยากเอาบ้าง
ไม่ซื้อครับ
ผู้ชายจะเข้าใจเว้ยถ้าเออถ้ามึงไปถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะ
ปิดไหม
มึงไม่ได้ช่วยตัวเองอ่ะมึงจะแบบมึงจะทรมานมากทุกคนจะเข้าใจผู้ชายทุกคนจะเข้าใจเว้ย
ธนาคาร
มึงอาจจะเฉาตายก็ได้เว้ย
ธนาคารธนาคารอยู่ไหม
จริงๆนะเว้ย
ไม่อยู่
ถ้าผู้หญิงเกิดอารมณ์มันก็เฉาได้เหมือนกันแหละ
ธนาคาร ธนาคาร
โอ้เหมืองมันน่าสำรวจจังเลยกูขอท็อตหน่อย
ธนาคาร
ปาล์มเสกท็อตให้กูหน่อยหกสิบสี่อัน
กูไม่เสก
เว้ย เย็ดแม่
ธนาคารมึงอยู่ไหนธนาคาร
ฮะ
ไอ้ปาล์ม
มึงอยู่ไหน
ถ้ามึงไม่เสกกูเย็ดแม่มึงจริงๆนะเว้ย
พนักงานธนาคารไม่อยู่
เอ้ยวับมาแม่ง
ปาล์ม เสกท็อตมาไม่เย็ดแม่มึงแน่
มาทำงานมึงได้แล้ว เดี๋ยวกูไปเอาเงินใน เอ ที เอ็ม มาก่อน
ธนาคารบูด
ไม่มี เอ ที เอ็ม หรอ
รางรถไฟเต็มเลยรางรถไฟเต็มเลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปยุ่งกับกล่องกู
เอาเชี่ยกูตักระวาไม่ได้
ธนาคาร
โอ้
เอาเงินกูไปเปลี่ยนให้มันเป็นเงินเงินจริงๆสิ
เอาเงินไปแปลให้เป็นเงิน
ถ้ามึงเอาไปใช้กูต่อยมึงนะ
แล้วแล้วกูเอาเงินแล้วกูเอาเงินในอันนี้มึงได้ไหม
อ้าว
ไม่ได้
อ้าวอันนี้หาย
อ้าว
เน็ตบูดเน็ตบูด
อะไรอ่ะ อะไรหาย
เอาช่างเอาที่ตีไอเชี่ยที่ตีบูดไอสัตว์
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูค้าก่อนแป๊บนึง ที่ตีหาย
ช่างตีเน็ตบูด
ให้จับหัวกู
ถ้ามึงเอาไปครับ
ไม่แฮม
ถ้ามึงเอาไปครับของนะกูต่อยหน้ามึงแน่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลอยได้
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันเป็นตรงนั้นมันเป็นไร
กูคือพระเจ้า
แล้วกูก็เป็น
ลอยได้ด้วย
แล้วมึงก็เป็นพ่อกูเหรอ
ใช่
ไอ้สัส
คือพ่อมึง
กูชอบ skin พระเจ้า
เป็นพ่อมึงก็เย็ดมึงได้ดิ
เดี๋ยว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 
เอ้ยพนักงานกูกูเอาเอามาแล้วมึงมาทำด่วนเลยทั้งราคาทั้งหมดกี่บาทหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
พนักงานเย็ดตูดมา เงียน
ร้อยหนึ่ง
เงียน
เขียนไว้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ตัดออกด้วย
ยี่มายี่มา
ตัดออกด้วยฝากตัดออกด้วยแม่งบูดได้เหี้ย
แบงค์เอ้ยส่วน ส่วน ส่วนเงิน
หลอดอาหารกูลดไปสองขีดอยู่ดีๆแม่งเพิ่มขึ้นเต็มเลย อย่าเขียนยี่สิบบาทเหมือนไอ้ปาล์มด้วย ภาษา
เอง
ภาษาอุบัติเหี้ย
diamond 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 ทำทำเป็นหนึ่งห้าร้อยนะ
ยี่สิบบาท
เอาไปเอ้ยคนละอันโทษที
ไดมอนด์เม็ดละห้าร้อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป อย่าไปนี่เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นพี่พี่พี่ผมผม
มึงเขียนบาทก็บาทเกิน
เดี๋ยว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 อะไรม่วงๆวะน่ะ
ใส่เอ ทีเอ็ม
ฮะ
มันม่วงเกินไป เอ๊ะถึงเวลาแล้ว creeper ออกลง
พ่อมึงตาย
น้องๆพี่ๆน้องๆ
ปิ้ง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 
ให้เป็นเด็กไปตายซะ
ทำอาหารก่อนนอนดีกว่าเอ้ยกูมีอาหารอยู่แล้วกิน
กรุณาทำให้คลิปนี้ติดเหลืองด้วยนะครับ
อ่าเหี้ย
โอเคเย็ดแม่
ตัดออกทุกอย่าง
ก็มันบอกทำให้คลิปเหลือง มึงเซ็นเซอร์ก็พอแล้วไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวเตอร์
นอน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 
เหลืองบูด เหลืองเหลืองแบบเออมัน
นอน เรียบร้อยนอนเสร็จนอนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังไม่นอนเลย
เดี๋ยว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 กูยังไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอน
ตั้งแต่สิบโมงเช้ายังไม่ได้นอน
ไม่กูไม่ได้นอนตั้งแต่ตีหนึ่งเลย
เอื้อกูเจ็บ
กูกูจะวิ่งไปจนกว่ากูจะหิวตาย
เดี๋ยวกูมาแล้วเดี๋ยวติดต่อค้าขายก่อน
เฮ้ยใครจะเอาเนื้อกูบ้างสเต็ก
ขายยาไอ้ตอมขายยา
สเต็กยี่สิบบาทใครเอาบ้าง ขายสเต็กสายใครจะเอา ไอ้เหี้ยแม่งตายตกจากที่สูง
ใครอยากตายยกมือขึ้นเอือ ได้ได้ได้ทำไมไม้มันมาเด้งอยู่ตรงนี้วะ
มึงอยู่ไหนวะ
โอนิจิวะ
เฮ้ยมึงปลูกมึงปลูกอ้อยกูให้เหมือนเดิมดิ
นี่ไงปลูกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ไอ้ควาย
ปลูกแล้ว
ไม่มันมีบางที่ที่ว่ามันไม่เหมือนเดิม
ควาย
ไอ้ปาล์ม
มันเดิมก็แย่ละ
ใครตกจากที่สูงตาย
ใครวะใครวะเมื่อกี้ตกในถ้ำด้วย
ใช่เปล่า
ตอนนี้มึงเกิดเกิดที่ไหน
กูเกิดในโรงพยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
จีทีเอ
กูเกิดหน้าโรงพยาบาล
อ่าเช่นโอเค
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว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  here we go again ด้วย here we go again
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าประวัติธนาคารเราเป็นยังไงธนาคารเราถูกไฟไหม้ไปแล้วหนึ่งรอบ
ใครเป็นคนเผาไม่รู้เด้อ
บ้านกูก็โดนเหมือนกันบ้านหลังที่แล้ว
สีฟ้า
เดี๋ยวทุกคนอยู่ไหนกันหมด
กูอยู่ในระเบิด
ตุ่มตายตะวัว เดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เชี่ยง
ทุกคน
เออเนี่ยปาล์มปาล์มมันมีตรงนี้เว้ยเขาจะให้ไปดู
มึงจะเห็นมึงจะเห็นชื่อวัวตายนะ
ไม่หยุด
ไม่หันมาตรงนี้ก่อน
หยุดการกระทำโง่ๆของเจ้าซะ
ไม่หันมาข้างข้างข้างธนาคารเขามีของซ่อนไว้อย่างหนึ่ง
อะไร
ไหนๆกูก็ไม่ได้ทำละ
ไหน
ในแถวธนาคารนั่นแหละ
แค่ไปไหว้ละวาวะ
ขึ้นมาข้างบน
เกาะกูละลายแล้วมั้งไอ้เหี้ยโอ้
อะไร
ช่วยด้วย
มันจะมีกอง
เกาะกูกำลังละลาย
พวกมึงมาช่วยกูก่อนอะไรใครก็ได้เอาไฟแช็กมาหน่อยไอ้สัส
มึงเดินหารอบๆอะ
ฮะ
ใครก็ได้เอาไฟแช็กมาหน่อย
นี่
เจ๊ไม่ดีประตูแตกไอ้เวร
ไหนไหนไหน
เอาไงหน้าขึ้น ไม่ใช่แถวแถวหน้าหน้าแถวแถวหน้าธนาคารนี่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 
ไหนมึงจะไปขโมย
เห็นไหมเห็นกองดินตรงนี้ไหมมึงขุดลงไปดิ
ติดต่อค้าขาย
กู เฮ้ยตอมกูกูฝากกระดูกกับควานไว้นี่เด้อ
ไม่เนี่ยนี่แหละ
ไอ้ยา
กับ Nether quartz ไว้นี่เด้อ เว้ย
ข้ามนะเฮ้ย
A few moments later.
ปี้
โอเคผมเจ็บ
หมวกกูแตก
หมวกกูแตก กูแตก
เอา
มาเองไม่ตายหรอก
ระเบิด
ซันเองมาหาเขาหน่อย
อ่า
ไม่ไอ้ปาล์ม
อะไรบ้านมึงระเบิดเหรอ
มันจะสตันกูแล้ว
ซันมาหาเขาหน่อย ซัน
ฆ่ามึงนะปาล์ม
มึงอยู่ไหน ซันมึงไปจมนาวาเล่น
ไอ้ปาล์ม
สนุกดี
ไอ้ปาล์ม
ซัน
ระเบิด
กูฆ่ามึงจริงนะ
ซันมาหากูหน่อยกระโดดมาหากูเลย
กระโดดพ่อมึงอะ
ว้าว
ตายแล้วเกิด โอ้ขี้หูกูเต้นระบำเลย
อ่าอ่า
ซันมาหากูหน่อย ได้เลย
ดู ไอ้ขี้หูกูมันเต้นระบำแล้ว
ซันซัน
เฮ้ย
ซันซันเอ็งเห็นหลุมนี้ไหม ซันเอ็งเห็นหลุม นี่ไหม
หลุมหลุมศพพ่อมึง
เอ็ง
อ๋อกูรู้แล้ว
สุดยอด
แอะเอาไอ้เหี้ยสันแห้งตายอีกแล้ว
ไอ้ให้ตาย
เออ
ไอ้เฟิร์สแล้วมึงไปวางลาวาทำไม
เอาล็อกได้อยู่กับไอ้ปาล์มหนุนเรามา
ไอ้เหี้ยนี่
ก็วาง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฟิร์สแม่มึงตายพ่อมึงตายเอา ทุบให้แม่มึงเลย
ซัน ซันซันซันกูมีของมาสะพายมึงหันมาหากูก่อน
เอ้ยอย่า
หันมาหากูก่อนซันมึงมานี่มา
เฟิร์ส
นี่ซัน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 
อย่าอย่ากูขอโทษกูขอโทษ
ซันซันกูมีของสะพายมึงซันกูมีของสะพายมึง
ไอ้เหี้ยสัน
เอาไปสองต้น
ซัน
อะไร
หมา
โอเค ระเบิด
ไอ้เหี้ยสันถ้ามากูหายนะ
ทำให้มันเนียนๆทำให้มันเนียนๆนี่
เนียนเกินไป
<laughs> ทำเป็นน้ำตกทำเป็นทำเป็นรูตุ
มีทำให้มันทำให้ ทำให้มันเนียนเนียนทำให้มันเนียน
ทำเป็นรูตูแล้วมีน้ำตก
ทำทำให้มันเนียนเนียนทำให้มันเนียนเนียน
เห็นมาก
แล้วเขียนป้ายว่าตรงนี้มีม้า
เชี่ย โคตรเชี่ยเลย
ผมขอช่องนี้ติดเหลืองนะครับ
กูขอ
สำหรับคนดูทุกคน
กูขอให้บ้านมึงบึ้ม
โอ้ยไอ้ตอมไอ้ไอ้ช่างแม่งมันเถอะ
<laughs> ขอให้บ้านไฟดับ
อุ้ยม้าเองเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยอ่ะอ่ะอู้
อะไรวะ
ถ้ามากูเลือดหายนะไอ้สัส
อะไร อะไรวะ
เนี่ย
ติ้ว กูออกไม่ได้เออ
ติ้ว
อ้าว มาออกไปก่อนนี้
ไอ้เฟิร์สตะโกนหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ลาวา
โด
ยายสั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากูจะโดนจี
จีห้อย
หายไปแล้วหายไปแล้วเชี่ย
มึงฆ่ามันที
มึงทำยี่อะไรเนี่ย
อะไร
มึงฆ่าเขาเอ้ยทำไมมีแซลมอนว่ายอยู่แถวบ้าน
ก็พ่อมึงไปขี้ไว้ ตีกูหาพ่อ
อ้าวอ้าว ขายเนื้อสเต็กราคาถูก
สเต็กสิบบาท
สเต็กกี่บาทอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรือถึงยาว
กินสเต็กไหม
ไม่มี
อะไรอันไหนอะไร
สเต็กราคาหกร้อยบาท
ปูด
ไม่ขาย
เอ้ย
เออใจเย็นใจเย็น
กลับบ้าน